จุกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนัง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มครับเมื่อคืนในกลุ่มแตกกันไปอีกแล้วอัจฉริยะลูกหนังต้องขอบอกก่อนว่าบอลคัดสรรที่อัจฉริยะลูกหนังนำมาให้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบอลคัดสรรในกลุ่มเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มบอล วี พี แอดไลน์มาได้เลยครับ แอท แอล อาร์ สองสอง สำหรับวันนี้เรามากับบอลเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปที่คู่แรกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมอนมัดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านมอนมัดฟอร์มกำลังมานักเตะมั่นใจสองเกมหลังชนะทั้งเหย้าและเยือนทำอันดับห่างโซนแดงพอสมควรเกมนี้พร้อมเก็บสามแต้มเพิ่มทั้งได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์ผลงานเกมเหย้ามีหนึ่งเกมเอาชนะลิเวอร์พูลและเสมอนิวคาสเซิลได้ทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพิ่งเอาชนะในรายการคอนเฟอเรนซ์แบบยิงแซงเข้ารอบแต่ก็พักมาแค่วันเดียวขุมกำลังแนวรุกดีแต่สภาพความฟิตเป็นรองน่าจะยืนระยะไม่ไหวและต้องไปเยือนอีกเลทเปิดมาที่เสมออิงเจ้าบ้านมั่นใจช่วงนี้แพ้ยากฟันธงวางมอนหมัดกำหมัดในบ้านและคู่ที่สองนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์เจ้าถิ่นสาลิกาดงนิวคาสเซิลเพิ่งแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามาสามประตูต่อศูนย์แบบยิงคืนไม่ได้เลยต้องปรับทัพใหม่จากที่ก่อนหน้านั้นอีกสี่เกมชนะรวดแต่ก็ยังรั้งโซนแชมเปี้ยนลีกเอาไว้ได้แน่นอนเกมนี้ตัดแต้มโซนหัวตารางด้วยกันเองที่ผ่านมาห้าเกมหลังของนิวคาสเซิลเป็นเกมเยือนถึงสี่เกมแต่ก็ถือว่าเอาตัวรอดมาได้ตลอดเกมนี้ได้เล่นในรังเหย้าถือว่าเป็นโอกาสดีแต่ก็ยังมีพลาดมีสะดุดอยู่ได้ชนะแค่สามจากห้าเกมหลังฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์ดูมีปัญหากับเกมเยือนสมาธิไม่ค่อยดีเต็มที่ทำได้แค่เสมออยู่หลายเกมแต่ถ้าเกมนี้พลิกไปชนะมาแต้มจะเท่ากันแต่ประตูได้เสียจะเป็นรองและจะอยู่อันดับห้าต่อไปขุมกำลังยังไม่ฟูลทีมทั้งโดนแบนและเจ็บอีกเพียบแต่ตัวหลักแนวรุกพร้อมลงสนามที่ผ่านมาชนะแค่สองจากห้าเกมและล่าสุดแพ้คาบ้านมาอีกต่างหากน่าจะมีปัญหาในทีมผู้จัดการทีมก็เปลี่ยนใหม่และต้องไปเยือนอีก มองว่าเจ้าบ้านนิวคาสเซิลพร้อมกว่าล่าสุดเจอกันมานิวคาสเซิลบุกไปชนะมาได้หนึ่งประตูต่อสองน่าจะการันตีได้โอกาสมีชนะมากกว่าตามฟอร์มฟันธงวางนิวคาสเซิลเซิงในบ้านและคู่สุดท้ายบอล เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ได้เล่นในสนามกลางแต่ไบรตันก็ยังเป็นต่ออยู่ตามฟอร์มไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไบรตันทีมจอมแสบเสียแนวรุกตัวเก่งให้กับอาร์เซนอลแต่ที่มีอยู่ก็ยังทำผลงานได้ดีต่อเนื่องฝั่งปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดเสียความมั่นใจไปในเกมล่าสุดและต้องตกรอบรายการยุโรปไปอย่างน่าเสียดายและเป็นการแพ้เพียงครั้งเดียวจากห้าเกมหลังแต่ถ้ามองในรายการ เอฟ เอ ครับก็ยังดูดีอยู่แพ้เกมเดียวจากห้าเกมที่เป็นเกมออกไปเล่นนอกบ้านมองแล้วเกมกดดันแต่เล่นสนามกลางแบบนี้แมนยูน่าจะเรียกฟอร์มไม่แพ้ในเวลาฟันธงวางแมนยูไปบู๊นอกบ้านสำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มบอล วี ไอ พี เรามีทางบอลดีๆในกลุ่มครับแอดไลน์มาได้เลย แอท แอล อาร์ สองสอง จุกรู